พ่อช้างจ๋าฉันอยากได้ inverter ไปใช้ในโรงงานของเราสักเครื่องหนึ่ง จะได้ช่วยประหยัดค่าไฟพ่อช้างว่าดีไหมจ๊ะ
ดีสิจ๊ะแม่จ๊ะแม่จ๋าแม่วันทองว่าอย่างไรพี่ก็ว่าเช่นนั้นจ้ะ
น้องอยากได้เลยอยากได้หลายๆตัวเอาแบบส่งทันทีมีไหมจ๊ะ
อืมคิดออกแล้ว แม่วันทองเอาใบไม้นี่ทัดหูสิพี่จะพาแม่วันทองไป ที่นี่ไงแม่จ๊ะแม่จ๋า T G Control สต๊อกแน่นมากที่สุดในอาเซียนทุกรุ่นทุกไซส์ผ่านการรับรองจากกระทรวงพลังงานฉลากประสิทธิภาพสูงเบอร์ห้าประหยัดไฟจริงแท้แน่นอน แม่จะเอากี่ตัวจ๊ะแม่เลือกไปเยอะๆเลยจ้ะแม่จ้ะแม่จ๋า พี่พร้อมเปย์แม่แล้วจ้ะ
ขอบใจจ้ะพ่อช้างฉันเอาหมดนี่เลย ส่งให้ฉันถึงเมืองสุพรรณเลยจ้ะ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ